สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการแก้ไขราคานะครับผมผ่านหน้าขายนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเริ่มต้นเนี่ยเราจะ ไม่สามารถแก้ไขราคาตรงตะกร้าได้นะครับ แบบนี้นะครับมันจะขึ้นเตือนแบบนี้ ที่การไปเปิดใช้งานเนี่ยเราก็ อาจจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับผม กดคลิกที่นี่เพื่อให้ระบบเนี่ยพาไปที่หน้าตั้งค่า หรือเราจะกดไปหน้าตั้งค่านั่นเองก็ได้นะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ แสดงผลนะครับผม เลือกไปที่ว่าเลือกไปคำว่าแก้ไขราคาขายนะครับ กดเปิดแล้วก็บันทึกนะครับ เราจะสามารถแก้ไขนะครับผม ราคาขายนั้นได้เลยนะครับ อย่างเช่น จาก 690 เนี่ยผมจะแก้ไขเป็น 600 นะครับ พอกด พอแก้ไขปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นราคา 600 ให้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปให้เลยนะครับ เราต้องการจะแก้กลับแล้วก็กดที่ปุ่มเหมือนสัญลักษณ์ refresh นะครับ ตรงนี้ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับไปราคาเดิมให้นะครับ ก็เหมาะสำหรับสินค้าที่ นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงราคาขายตลอดเวลานะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแก้ไขที่หน้าสต็อกเต็มนะครับให้เราแก้ไขที่หน้าขายเองได้เลยประมาณนี้นะครับผม ครับ กด ชำระเงินนะครับ มันก็จะเป็นราคา 20 บาทให้นะครับ ก็จบการสาธิตการใช้งานแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ